ก่อนรับทรัพย์มาขายต้องดูอะไรบ้าง
ก่อนรับทรัพย์มาขายต้องดู2อย่างนะครับ ก็คือดูเขาแล้วก็ดูเรานะครับ เขาตรงนี้ก็หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ที่เราจะรับมาขายนะครับ อันที่1เราดูเรื่องของทำเลก่อน ในทำเลนั้นน่ะทรัพย์ที่เราอยู่มันสามารถที่จะขายได้ มีความหนาแน่นของผู้คนสามารถที่จะซื้อมาขายไปได้คล่องนะครับ ส่วนข้อที่2ก็คือราคาทรัพย์เนี่ยควรเป็นราคาที่ดีนะครับ ควรเป็นราคาที่พอๆกับที่ชาวบ้านชาวช่องเขาขายกันนะครับ เขาเรียกว่าราคาตลาดนะครับ หรือถ้าจะให้ดีแล้วควรจะได้ทรัพย์ที่ถูกกว่าราคาตลาด ก็จะทำให้ขายง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนทรัพย์ที่ราคามันสูงกว่าราคาตลาดนั้น เราอย่าไปยุ่งเลยครับ เพราะมันจะทำให้ขายไม่ออกนะครับ ข้อที่3ก็คือเรื่องของเจ้าของนะครับ นี่คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าผู้ฝากขายเนี่ยก็จะต้องมีความยืดหยุ่นและรับฟังข้อคิดเห็นของนายหน้านะครับ เพราะถ้าผู้ฝากขายยึดแต่ว่าทรัพย์ของตัวเองดีก็จะทำให้มีผลกับการตั้งราคา ก็จะตั้งราคาที่สูง เมื่อถึงขั้นเจรจาต่อรอง ก็จะไม่มีความยืดหยุ่นให้ มันจึงทำให้การปิดการขายเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากขึ้น และอาจจะปิดการขายไม่ได้ ส่วนอันที่2เนี่ยคือรู้เรา เราต้องรู้ความสามารถของเราว่าเรามั่นใจที่จะขายทรัพย์นั้นได้หรือเปล่านะครับผม